เหลือเวลาอีกกี่วันจ๊ะจะถึงวัน หล่อรูปหล่อทองคำพระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย
110 วันครับ
110 วันนี้ประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ ก็ให้ ตั้งใจรักษา กายวาจาใจของเราให้ใสๆนะจ๊ะ ในการตรึกระลึกนึกถึงบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันนั้น ซึ่งไม่ใช่เกิดขึ้นได้ง่ายเลย และก็ตรึกระลึกนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7หลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดินก็ต้องให้เห็นท่านชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลาเลย กายวาจาใจของเราจะได้ใสสะอาดบริสุทธิ์เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันนั้นนะจ๊ะ ปีนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่10ตุลาคมพุทธศักราช 2551 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิด ด้วยรูปกายเนื้อของท่าน ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็จะอายุได้124ปีนะจ๊ะ เราจะหล่อด้วยทองคำหนัก1ตัน นี่นะจ๊ะ1ตันเลย ใครเอาทองมาเริ่มหล่อแล้ว สาธุเอาปัจจัยมาร่วมเลยจ๊ะ สาธุโอ้ทั้งปัจจัยทั้งทองล่ะ สาธุโอ้ ดีมากถูกหลักวิชาเลย ใครนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ได้ สาธุ หลับตาปุ๊บนึกได้ปั๊บ สาธุ เห็นชัดเจนเหมือนลืมตาเห็น สาธุเกือบเท่าลืมตาเห็น สาธุ ดีจังเลยใครยังนึกไม่ได้บ้าง เอาไปกราบท่านบ่อยๆซะ ก็เอาสักกองสิ <laughs> จะได้นึกถึงท่านได้ออก ต้องนึกท่านให้ได้นะจ๊ะท่านเป็นมหาปูชนียาจารย์ ของเรา และชาวโลกทีเดียว ถ้าปราศจากท่านแล้วเนี่ย เราศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยดูเหมือนจะเข้าใจ นะจ๊ะ แต่ที่จะทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการปฏิบัติธรรม ไม่ง่าย หรือเกิด ความตั้งใจอยากปฏิบัติธรรมแต่ ว่าจะทำอย่างไรถึงจะมั่นใจว่า ทำแล้วถูกหลักวิชาก็ไม่ใช่ง่าย ที่ท่านสรุป วิธีการที่ง่ายตรงและประหยัดสุดประโยชน์สูงมาให้กับเราแล้ว มาหยุดเป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่ง เป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นท่านมีพระคุณต่อเรามาก มากจริงๆจ้ะต้องไปทบทวนดูนะจ๊ะนึกถึงภาพท่านและนึกถึงเรื่องราวของท่าน และเราจะซาบซึ้งว่าท่านมีพระคุณกับเราจริงๆเพราะเราเกิดมาเนี่ยในแต่ละภพแต่ละชาติ โดยเฉพาะชาตินี้ที่ เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย สิ่งที่เราปรารถนาที่สุดคือต้องการความสุข เข้าถึงความสุขความสมหวังในชีวิต จนกระทั่งไม่ต้องการอะไรอีกเลย นี่คือความปรารถนาของเราลึกๆแต่เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรมันอยู่ที่ตรงไหน แล้วก็ จะเข้าถึงได้อย่างไร เราไม่รู้จริงๆนะจ๊ะ จนกระทั่งมีการมาเกิดขึ้นท่านนี่แหละ แล้วเราก็ได้โน้ตฮาวจากท่าน ที่ท่านสอน ความรู้ที่ท่านสอนนี่ ทำให้ เราปฏิบัติได้ถูกต้องแล้วก็มั่นใจ จนกระทั่งเราได้เข้าถึงมีประสบการณ์ภายใน แล้วก็ ทำให้เกิดความปิติสุข แล้วก็ สมหวังในใจในชีวิตของเรานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนี่ เราไปลองปฏิบัติดูนะ ดูลืมไปเลยจะพูดอะไรลมมันดันกันมา <laughs> ก็ให้ตั้งใจ นี่110วันนี้นะ นึกถึงภาพท่านให้ ต่อเนื่อง อย่าให้ขาดเลยแม้เราจะ มีภารกิจในชีวิตประจำวัน อะไรอย่างไรก็ อย่าให้มาเป็นอุปสรรคต่อการตรึกระลึกนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เพราะว่านั่นคือจุดเริ่มต้น ที่ เราจะเข้าถึงพระธรรมกายในตัว โดยอาศัยอานุภาพ จากการระลึกนึกถึงท่านด้วย ความเคารพบูชานั่นแหละ เป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำใจของเราไปเชื่อมกับกระแสทาน แห่งความบริสุทธิ์ภายใน กระทั่งใจหยุดนิ่งเข้าถึงพระธรรมกายในตัว สมหวังในชีวิตของเรา นี่นะจ๊ะ ฉะนั้นนึกถึงท่านทุกวันเลย นั่งนอนยืนเดินกันนึกกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ นะจ๊ะตั้งแต่วันนี้เรื่อยไปนี้เหลืออีก110วัน ที่ผ่านมาอาจจะมีบางวันที่ เรา ลืมไปเนี่ยหรือละเลยไปมองข้ามไป แต่ว่า110วันนี้อย่าให้พลาด นะจ๊ะอย่าให้พลาด ในการที่จะระลึกนึกถึงท่าน อย่างน้อยวันละสักครั้งหนึ่ง อย่างน้อยนะจ๊ะ แต่ถ้าดีที่สุดคือทั้งวัน เรื่อยกระทั่งเราเข้านอน ก่อนเข้าสู่ นิทราเนี่ยจะสุขไสยญาติที่จะหลับอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญ ให้นึกถึงภาพท่านก่อน แม้จะเรือนลางในช่วงแรกๆก็ไม่เป็นไร ให้ใจเราไปเชื่อมสายบุญกับท่าน แล้วเราก็จะได้หลับอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญ การที่เราระลึกนึกถึงท่าน โดยนึกถึงภาพท่านเป็นสื่อเชื่อม โยงไปถึง กายของท่านที่อยู่บน สวรรค์ชั้นดุสิตหรือดุสิตบุรีวงศ์บริเศษเขตบรมโพธิสัตว์ จะทำให้ท่านรับทราบ เรานะจ๊ะ พอนึกถึงท่านปั๊บท่านก็นึกถึงเราคือ รวบเอาเราเนี่ยเอาไปไว้ในศูนย์กลางกายของท่าน และท่านก็ประกอบวิชาธรรมกาย ที่ท่านเชี่ยวชาญนี้ สะสางกลั่นแก้กายวาจาใจเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ แล้วก็เติมบุญเติมบารมี เติมความสมปรารถนาให้กับเราในตัว ด้วยหลักวิชาธรรมกายนะจ๊ะ นี่เป็นเรื่องที่เราต้องศึกษาถ้าเราไม่ศึกษาเราไม่รู้หรอก เราจะมองข้ามไป เพราะนั้นวันนี้ก็เป็นวันดีที่เรามีโอกาสได้ยินได้ฟังได้รับทราบกันโดยทั่วถึง เลี้ยงเรียวเราลงมือปฏิบัติ แล้วก็ควรสร้างบุญในการชวน คนมาทำความดี ให้เยอะๆจะได้มีพวกพ้องบริวาร มากๆพวกพ้องก็เยอะบริวารก็เยอะ ล้วนแต่ดีๆทั้งสิ้นที่จะเข้าใกล้เรา ด้วยอานิสงส์แห่งบุญที่เกิดจากการชักชวนคนทำความดี คือ วันอาทิตย์ ชวนคนมาวัดปฏิบัติธรรม แล้วก็ในช่วง110วันก็ชวนคนมา ลา รูปเหมือนทองคำพระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนี้ ชวนไปทุกวันเลย ทำทุกวันนะจ๊ะ ใครก็เป็นเจ้าของบุญเนี่ย เขาก็ จะเกิดกุศลศรัทธาทำทันที ใครที่ เคยมีสายบุญแต่ว่า ห่างเหินไปนานด้วยความประมาทในการดำเนินชีวิตใน ภพชาติต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยจ๊ะ ก็อาจจะคิดช้าหน่อย เราก็ให้เวลาเขาสักนิดหนึ่งก็อาจจะเฉยๆบางคนที่ห่างนานมากแต่มีสายบุญ เชื่อมกับพระเดชคุณหลวงปู่จึงทำให้ บุญบันดาลให้เราไปเจอเขาและชวนเขา แต่เพราะความห่างเหินเนี่ย มายาวนานในภพชาติที่ผ่านมา เขาก็อาจจะยังไม่เข้าใจก็ แล้วก็อาจจะค้านละมั่งอะไรมั่งก็ช่างเขานะจ๊ะ เราก็ทำหน้าที่อย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวัน อย่าเว้นเลยแม้แต่เพียงวันเดียวอานิสงส์แห่งบุญในการชวนคนทำความดีก็จะได้ บังเกิดขึ้น กับตัวเราทุกวัน แล้วก็จะสั่งสมพอกพูนเพิ่มขึ้น มากขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่ง อานิสงส์นั้นขยายผลส่งผลในปัจจุบันในชาติให้เราได้ทันตาเห็นทีเดียว แต่ภพชาติในอนาคตนั้นแน่นอน เนื่องจากสิ่งที่เราทำบุญ ในการชวนคนทำความดีในปัจจุบันนี้เหมือนต้นกล้าไม้ อ่อนๆที่รอคอยการเจริญเติบโตเป็นไม้ใหญ่ต่อไปในอนาคต ซึ่ง เวลาของชีวิตของเราในยุคนี้ไม่เพียงพอ จะทันได้เห็นผลแห่งบุญนั้น แต่ก็จะเป็นบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในภพ ชาติเบื้องหน้า นี่คือกฎของเหตุและผลนะจ๊ะ กฎแห่งการกระทำ กฎแห่งกรรม การกระทำทางความคิดคำพูดและการกระทำเนี่ยเราประกอบเหตุอย่างนี้ ผลมันก็จะต้องเป็นอย่างนี้ปลูกถั่วก็ต้องเป็นถั่วอย่างที่ว่านี่นะจ๊ะปลูกแอปเปิลก็ต้องเป็นแอปเปิลจะเป็นอย่างอื่นไป ไม่ได้ เราประกอบคุณงามความดีบุญชวนคนทำความดี ก็ย่อมมีอานิสงส์ ที่จะมีพวกพ้อง บริวารที่ดีๆบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะจ๊ะ ถ้าเราทำซ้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 ำมากเข้านี่ ต้นไม้นี้ก็อาจจะโตขึ้น แบบโอปปาติกะได้ซึ่งเรื่องนี้ก็มีตัวอย่างมากมายที่เกิดขึ้นในปัจจุบันในชาตินี้เพราะนั้นไปชวนกันนะจ๊ะ เพราะโอกาสที่จะหล่อรูปเหมือนทองคำพระเดชคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายมันไม่ง่าย ไม่ง่ายจริงๆเลยนะจ๊ะ มันเกิดขึ้นไม่ง่าย แล้วโดยเฉพาะ องค์นี้เราประดิษฐานที่ มหาวิหารพระเดชคุณหลวงปู่ แทนองค์เดิมที่เราจะอัญเชิญ ไปประดิษฐานที่พระเจดีย์มหาราชมงคล วัดปากน้ำภาษีเจริญ ที่ตรงนั้นนะจ๊ะ เป็นการบูชาธรรมพระเดชคุณหลวงปู่ หลวงพ่อก็ได้มีโอกาสบูชาธรรมสมเด็จพระอุปัชฌาย์ แล้วก็มีโอกาสทดแทนพระคุณ ของวัดปากน้ำภาษีเจริญเนื่องจาก หลวงพ่อบังเกิดขึ้นที่นั่น นี่นะจ๊ะ ตั้งแต่มาเรียนธรรมะกับคุณยายอาจารย์ ของเรา ก็ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญเมื่ออายุได้19 ปี บวชก็บวชที่นั่น แล้วก็ได้รับความรู้ ทั้งภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติ ประสบการณ์ต่างๆที่ เล่าเรื่องราวของพระเดชคุณหลวงปู่ หรือมหาปูชนียาจารย์ทุกท่านก็บังเกิดขึ้นที่ตรงนั้นแหละ ดังนั้นก็จะเป็นโอกาสที่หลวงพ่อจะได้ ทำหน้าที่ตรงนี้ได้สมบูรณ์ ลูกทุกคนก็จะมีส่วนแห่งบุญตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ
สา ธุ
เราอัญเชิญองค์นี้ไปแล้วเราก็หล่อองค์ใหม่ องค์นี้ก็ ลงมือควบคุม การปั้นหุ่นด้วยตัวเอง
สา
นะจ๊ะ เหมือนองค์เล็กๆเนี่ย องค์เล็กๆ เพราะว่ามีปิติมีความสุข องค์เล็กๆเนี่ยไปดูที่ระดมทุนเลย ไปดูก็ได้ นะจ๊ะนี่ไม่ใช่มาอวดโชว์ แต่อยากเล่าให้ฟัง
สา
เล่าแล้วมันปลื้ม
ครับ
นี่นะ <laughs> นั่นแหละ แล้วตอนนี้ทำองค์ใหม่ ขยายใหญ่ขึ้น ซึ่งองค์เล็ก ที่ปั้นขึ้นมาที่อยู่ในตู้กระจกระดมทุนนั้น อยู่ในช่วง10 ปี นะจ๊ะที่เกิดวิกฤตอะไรตอนนั้นนั่นแหละ ก็ ปั้นเอา มีความสุขอยู่กับหลวงปู่เนาะ พระเดชคุณหลวงพ่อตั้งแต่จีโวกับคุณเลย เข้า มาดู แล้วก็มาคุยเลย ท่านก็คุยเรื่อง วิกฤตที่เกิดขึ้น
ครับผม
ก็ฟังนี่ชิวชิว ครับไม่เข้าหูด้วย
ครับ
ซ้ายแล้วผ่านชิว ปั่น มีความสุขอยู่ตรงนั้น ลืมไปเลยกำลังเกิดวิกฤตอยู่ แต่องค์ที่เดือดร้อนคือองค์นั้น ถ้าเป็นห่วง นี่นะจ๊ะ นี่องค์ใหญ่ขึ้น องค์ใหญ่ขึ้น แต่นั้นใครมีส่วน เอาทองมานี่นะ จะได้บุญเยอะแยะเลย
สา
นี่ ใครจะมาหล่อบ้าง สาธุจ้า แล้วชวนคนมาหล่อด้วยล่ะจ๊ะ ไม่เอา ไม่ถูกใจ เอาใหม่ ฟังไม่ทันใช่ไหมจ๊ะเอาใหม่ใหม่ ฟังไม่ทันเมื่อกี้พูดเร็วไปหน่อย เงียบโสดสดับฟัง
ครับ
ใคร <laughs> จะชวนคนมาหล่อเยอะๆบ้าง สาธุติยะ
สาธุ
ตติยะ
สา
สาธุโอ <laughs> ดี รวยนะลูกนะ
สา
<laughs> วันนี้อยู่ฟังธรรมนะ จากพระมหาวิริยะธรรมสารี เปรียญธรรม9ประโยค คราวที่แล้วพระมหาอริยะใช่ไหมจ๊ะ ท่าน เห็นได้ว่าได้ ข้อมูล เกี่ยวกับ เด็กเกิดมาพูดได้ ใครจำได้มั้งจ๊ะจำได้ไหม เห็นกันไปเล่าให้ฟังนะพอดีไม่ได้อยู่ฟัง แล้วก็เดินได้ แต่คนละคนกันใช่ไหมจ๊ะ คนละอันไหนใครจำได้บ้าง อันนั้นจำไม่ได้เลย เดี๋ยวจะได้นิมนต์ท่านมาพูดใหม่ <laughs> คือเรื่องของผู้มีบุญบารมีที่สั่งสมบุญบารมีมามากเนี่ย เป็นเรื่องอจินไตยนะจ๊ะ คือเรา ไม่เคยเห็นน่ะ ว่าใครเป็นเช่นนี้แล้วก็เราก็ ทำไม่ได้ด้วย <laughs> เราไม่ค่อยเชื่อนะ แล้วยิ่งการเวลาผ่านมา 2,000 กว่าปีเนี่ย ไม่ง่ายเหมือนกันเลยที่จะเชื่อ มันคือมันยากขึ้นนะ <laughs> แต่พอมีตัวอย่างในยุคปัจจุบันแล้วคนก็บันทึกเอาไว้ นี่มหัศจรรย์ แต่หลายๆเรื่องที่เกิดในช่วงใกล้ๆนี้นะ ที่ผ่านมาเนี่ย ใกล้ๆที่สุดเนี่ยนะ ทำให้ มั่นใจว่าอภิญญา ที่พระเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎก มีจริงๆนะ ในระดับ มั่นใจเกินล้านเปอร์เซ็นต์
สาธุ
อภิญญาเนี่ย หรือปรจิตตวิชา รู้วาระจิตคนก็ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะมันก็มีอยู่จริงแต่ว่าในช่วงใกล้ที่สุดนี้เนี่ย มีจริงๆอภิญญา ที่ แวบไปแวบมาเนี่ยนะ ทำให้นึกถึง วันมาฆบูชา ที่พระอรหันต์ 1,250 รูปมากันโดยไม่ได้นัดหมายจำกันได้ไหมจ๊ะ
ได้
พอเรามาอยู่ณกาลเวลานี้ผ่านมา 2,551 ปีเนี่ย ด้วยความเคารพเลื่อมใสเนี่ยเราเชื่อ แต่ความมั่นใจเนี่ยเรายังนึกไม่ออก ที่จะให้ครบ 100% ว่ามาโดยมิได้นัดหมายเนี่ยเป็นเช่นไร อย่างนี้นะจ๊ะ คือพระพุทธเจ้า ท่านนึก กระดิกจิตนึก อยากพบพระสาวกที่พระองค์ ประทรงประทานเอหิภิกขุปสัมปทานแล้วปุ๊บมาพร้อมกัน มันเป็นจริงๆเลย เป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันเรื่องที่ ทำให้ มั่นใจเรื่องอภิญญา คำสอนสัมมาสัมพุทธเจ้ากับ เรื่องที่ รัศมี ฉับพลันรังสีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย มนุษย์นี่จะมีแสงสว่างออกได้อย่างไรเนี่ย บางทีเราก็นึกไม่ออกนะ เรานึกไม่ออกหรอกหรือเวลาเทวดามาเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพรหม แสงสว่าง สว่างจ้าเต็มพระเชตวันเนี่ย ยืนอยู่ในกลางอากาศบ้างอะไรมั่งเนี่ย บางที เรา นึกภาพไม่ออกนะ แต่มันมีจริงๆนะ มาเลยเนี่ย ในเวลากลางคืนแต่แสงสว่างเวลากลางวัน ปุ๊บ ไปณบริเวณ ตรงนั้นได้เลย มันเป็นเรื่องจริงๆเพราะฉะนั้นมีเรื่องที่คำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบันทึก ถ่ายทอดแล้วก็ พระมหาสาวกท่านบันทึกตัดต่อออกมาเป็นพระไตรปิฎก เราอย่ามองข้ามไป พึงไปศึกษากันให้ดีๆ และหนึ่งในอปริหานิยธรรมว่า อย่า บัญญัติสิ่งที่ไม่ได้บัญญัติ คือ อย่าไปลบล้างคำสอนดั้งเดิมแล้วไปคิดของเราใหม่เอาไปแทนเหมือนเราเป็นพระเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใหม่งั้น คล้ายๆตัวเองไม่เชื่อเพราะทำไม่ได้ก็ไม่เคยเห็น แต่อันนั้นไม่มีบ้างเอางี้ดีกว่า เพราะว่าช่วงหลังๆนี่หลวงพ่อได้ยินว่า ปาฏิหาริย์ไม่มีในพระพุทธศาสนา ก็ไม่ทราบเอามาจากไหนทั้งๆที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมโดยมีปาฏิหาริย์สาม อิทธิปาฏิหาริย์แสดงฤทธิ์ได้ นี่นะจ๊ะ อาเทศนาปาฏิหาริย์ดักใจคน ว่า กำลังนึกไงคิดยังไงแล้วแสดงหัวข้อธรรมอะไรจึงจะ ทำให้เขาบรรลุธรรมถูกใจ หรืออนุสาสนีปาฏิหาริย์แสดงธรรมที่ประกอบด้วยเหตุด้วยผล ทรงแสดงธรรมด้วยปาฏิหาริย์สาม ยุคนี้นะเพิ่งไม่กี่ปีเนี่ยจะพยายามตัดออก ซึ่งหลวงพ่อไม่เห็นด้วยเลยทุกอย่างควรคงเอาไว้เลย เราจะไปสรุปว่าเราไม่เห็นหรือยุคนี้ยุคไฮเทค จิตใจก็ต้องคู่กันไปกับไฮเทค ไฮเทคนั้นไม่ใช่แปลว่า จะเหนือกว่าพุทธศาสตร์นะ ส่วนหนึ่งพูดถูกแต่ว่า พุทธศาสนา พิสูจน์ได้โดยวิทยาศาสตร์แต่ไม่ใช่คือวิทยาศาสตร์เดี๋ยวนี้ก็ใช้คำว่าพุทธศาสนาคือวิทยาศาสตร์เป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่นะ แต่ถ้าพิสูจน์ด้วยวิธีวิทยาศาสตร์คือประกอบด้วยเหตุและผลอาจได้บางส่วน ได้ แต่บางอย่างมันเกินกว่าวิทยาศาสตร์ที่จะไปถึง ตรงนี้นะจ๊ะ เพราะวิทยาศาสตร์เป็นความรู้แขนงหรือกิ่งของต้นไม้ คือส่วนหนึ่งของต้นไม้ แต่นี่คือระดับทั้งหมดเลยของต้นไม้เหมือนความรู้บรรจุในเมล็ดซึ่งต่อมามันงอกเป็นรากเป็นต้นกิ่งก้านใบดอกผลอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นวิทยาศาสตร์เราจะไปใช้คำนี้ไม่ได้แต่ว่าพิสูจน์ด้วยเหตุและผลแบบวิทยาศาสตร์อ้างอย่างนี้ได้นะจ๊ะ ด้วยเหตุด้วยผลอย่างนี้แต่วิทยาศาสตร์ ไม่ใช่แปลว่าอันหนึ่งอันเดียวกันบางเดี๋ยวนี้ก็ใช้กลมกลืนกัน ไปหมดแล้วไม่ถูกหลักวิชา อันนี้ก็ถือโอกาสเล่าให้ฟัง เพราะนั้นเนี่ย การฟังธรรมอะไรต่างๆนี่ เป็นสิ่งสำคัญและการคงไว้ในพระไตรปิฎก ต้องรักษาเอาไว้ให้ดีทีเดียวแล้วก็พูดฝากๆเอาไว้อย่างนี้นะจ๊ะเพราะวันต่อๆมาก็ไม่ทราบว่า จะมีเวลาและอารมณ์พูดอย่างนี้ไหม สำหรับ คุณครูที่จะขึ้นไป ปฏิบัติธรรมที่สวนมนาวัฒน์ในโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก จำนวน 457 ท่าน ถ้าหากว่ารับฟังอยู่ที่ตรงนี้บางท่านแล้วก็เพิ่งรับทราบไว้เลยเป็นจังหวะ โอกาสช่วงจังหวะชีวิตที่ดีที่สุดของคุณครู ผู้ที่จะเป็นแสงสว่างของโลก ที่จะได้ไป ปฏิบัติธรรมในคราวนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นครูก็ต้องให้โอกาสตัวเองในการปฏิบัติธรรมให้เต็มที่ ศึกษาหลักวิชาในการเข้าถึงนะจ๊ะ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวให้มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี เพื่อตัวเองและต่อ นักเรียน ซึ่งอยู่ในความดูแลของครูเนี่ย เป็นประดุจบิดามารดาคนที่สอง จะได้ทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์ จากนั้นขึ้นไปแล้วก็ขอให้ช่วยกันสร้างสิ่งแวดล้อมให้เป็นสัปปายะเหมาะสมในการปฏิบัติธรรม แล้วก็อย่าลืม อย่างน้อยเอาดวงใสๆหรือองค์พระใสๆมาฝากหลวงพ่อกันด้วยนะจ๊ะ
สาธุ
วันนี้หลวงพ่อขออนุโมทนาสาธุการและขออำนวยพร ให้ลูกทุกคนนั่งพับเพียบ หลับตา พนมมือขึ้นพร้อมๆกัน นึกถึงบุญในใจใสๆ ขออนุภาพบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ อำนาจสิทธิเฉียบขาดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์นับอสงไขยพระองค์ไว้ถ้วนในอายตนะนิพพาน บารมีธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย บารมีธรรมของพระเดชพระหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย บารมีของคุณยายอาจารย์มารัตนวสิกาจารย์ของนกยูง และมหาทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี ที่ได้สั่งสมอบรมมาตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ สร้างบารมีเรื่อยมานับภพนับชาติไปทั่วมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันชาตินี้ จงมารวมอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ให้กลั่นกายวาจาใจถ้าทำจำกิรู้ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ให้หลุดพ้นจากการเป็นบาปเป็นทาสของพยามาร จากวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ วิบากกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตทุกโศกโรคภัยสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ให้ละลายหายสูญไปให้หมด ให้ลูกทุกคนสมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ให้สมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดาย ให้สมบัติใหญ่ไหลมาเทมาทุกวันทุกคืนทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดิน ให้หมดหนี้สินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี จะประกอบธุรกิจการงานอันใดที่เป็นสัมมาอาชีวะ ให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญเป็นมหาเศรษฐีคู่บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ธรรมอันใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเดชคุณหลวงปู่และคุณยายอาจารย์ได้บรรลุ ขอให้ลูกทุกคนจงบรรลุธรรมนั้น จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้เป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลาย อัคคีภัยโจรภัยราชภัยภัยทุกชนิดจะได้มากล้ำกลาย ให้พบปะแต่สิ่งที่ดีงามที่จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ที่เป็นบรรพชิตที่ขอให้ได้สร้างบารมีให้ได้ตลอดรอดฝั่ง จะได้มีอุปสรรคอันใดเกิดขึ้นมาขัดขวางในหนทางการสร้างบารมี ให้เป็นเนื้อนาบุญเป็นอายุพระศาสนา ปฏิบัติธรรมะก็ขอได้พบพระธรรมกาย จะศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แตกฉานทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวท จะเทศนาก็ให้ไพเราะเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลายบริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งอรรถะและพยัญชนะ ใครได้ยินได้ฟังธรรมก็ขอให้ได้บรรลุธรรมกาย ความปรารถนาในก็ตามที่ลูกทุกคนได้ตั้งใจเอาไว้อย่างนี้แล้ว เป็นใบประการสร้างบารมี ขอความปรารถนานี้ จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จ จงเป็นผลสำเร็จด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกายของพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์จงทุกประการเทอญ
สาธุ